มาทำงานอิสราเอล เสียค่าใช้จ่ายเยอะไหม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ อยู่ป่าบักม่วงครับ มื้อนี้ก็สิมาตอบคำถามพี่น้องนะครับเนาะ ว่ามาเฮ็ดงานต่างประเทศเนี่ยมาอิสราเอลเนี่ย มีค่าใช้จ่ายหลายบ่นะครับเนาะ ค่าใช้จ่ายหลักๆก็สิมีอยู่ สองอย่างเนาะครับเนาะ หลักๆเลยก็คือหนึ่ง ค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ ค่าตั๋วเครื่องบิน สอง สองก็คือค่า จัดหางานนะครับเนาะของประเทศเขา ค่าตั๋วเครื่องบินนี่ก็สิอยู่ประมาณ รุ่นผมนะครับเนาะ ผมมารุ่นที่สิบหก ค่าตั๋วเครื่องบินอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองร้อยห้าสิบครับ บ่ประมาณละอยู่ส่ำนี้ละครับ ตอนผมมา สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ การหอนครับ มาตานี่ก็ ค่าจัดหางานเนาะครับเนาะ รุ่นผมก็ อยู่สามหมื่นหกพันนี่แหละครับ ปลายมันก็จำบ่ได้สามหมื่นหกพัน รวมแล้วก็ประมาณ หกหมื่นกว่านะครับหกหมื่นสองหกหมื่นสาม ตีไปซะหกหกหมื่นห้าครับ นอกนั้นก็สิมี ค่ากินค่าอยากเฮาล่ะ ของใช้จิปาถะ ก็สิเป็นเสื้อผ้า รองเท้า อิหยังเนาะค่าดำเนินการดำเนินเรื่อง ค่านั้นค่านี้ครับ รวมๆแล้วก็ อยู่ประมาณ หนึ่งแสนนั่นแหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็แล้วแล้วแต่คนเนาะ ถ้าซื้อของใช้หลายก็ เสียหลายแหน่ค่าเดินทางค่ารถ ยังอีกค่าตรวจโรคเออมีค่าตรวจโรคอีกพี่น้อง ของผมมันเท่าใดวะ ค่าตรวจโรค สองพันห้าบ่ประมาณนี้แหละครับประมาณสองพัน สองพันสองร้อยห้าสิบนี่แหละประมาณนี้แหละครับผมก็จำบ่ได้ รวมๆแล้วก็ เจ็ดหมื่นไป อันนี้ก็ท่านได้รวมเจ็ดหมื่นนี่คือท่านได้รวม ของใช้เฮาเนาะ ก็กระเป๋าเดินทางอิหยังแน่ละ ค่า ตรวจประวัติเฮ็ดพาสปอร์ต นะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะเดินทางได้พร้อมบินก็ หนึ่งแสนบาทนะครับ มาได้ครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ใครอยากมากอะ ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลใน เพจ ที ไอ ซี Thailand ครับ ที ไอ ซี ภาษาอังกฤษครับ Thailand ภาษาอังกฤษครับ เวลาเพิ่นแจ้งข่าวอิหยังรับสมัครประกาศนั่นนี่ ก็ในเพจนั่นแหละครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ